สวัสดีครับ คลิปนี้นำเสนอวิธีการปกป้องข้อมูลใน Flash Drive หรือ thumb drive SanDisk ด้วยการเข้ารหัสบางส่วนนะครับ ไม่ใช่ทั้งหมดนะ เข้ารหัสบางส่วนเนื่องจากว่าผมไม่ต้องการที่จะเข้ารหัสทุกอย่างหรือใช้ BitLocker เพราะว่าการใช้ BitLocker นั้นจะทำให้เป็นการเข้ารหัสทั้งหมดเลยต้องใส่ password ตลอดนะครับ ผมจะมีแค่บางส่วนบางโฟลเดอร์ที่เข้ารหัสแต่ส่วนใหญ่เรายังสามารถ Copy Save ไฟล์ที่เป็นไฟล์หนังไฟล์เพลงไฟล์อื่น ๆ ได้อยู่นะครับ ถ้าเกิดว่าต้องการเอาไฟล์สำคัญก็แค่เปิดโปรแกรม แล้วดึงเอาไฟล์นั้นออกมาใช้งานแล้วก็เซฟกลับเข้าไปนะครับ สามารถทำได้ง่าย ๆ ตามคลิปนี้ครับ พอคุณเสียบ USB drive เข้ากับคอมพิวเตอร์นะครับ คุณก็จะเห็นไดรฟ์โผล่ขึ้นมา ผมได้ไดรฟ์ H พอดีนะครับ ผมก็จะมีบางโฟลเดอร์ที่ผมโหลดเข้าไปเก็บแล้ว จะเห็นว่าจะมีไฟล์ 3 ไฟล์จริงๆ มาพร้อมกับตัว Flash Drive ของ SanDisk นะครับ ซึ่งปกติแล้วก็จะต้องติดตั้งโปรแกรมตัวนี้ลงไปยังคอมพิวเตอร์นะครับ เพื่อที่จะเข้ารหัสและใช้งาน ลองติดตั้งเลยครับ เขาก็จะพยายามบอกว่ามีซอฟต์แวร์อัปเดตนะ ลองเข้าไปหน้าซอฟต์แวร์ดาวน์โหลดบนหน้าเว็บนะครับ โอเคเราก็ออนไลน์ครับ เขาก็จะลิงก์มาที่ WD Sandisk นะครับ ผมไม่แน่ใจเขาอาจจะเป็นบริษัทเดียวกันแล้ว อาจจะเป็นบริษัทที่รวมกลุ่มกันประมาณนี้นะครับ ลองมาดูโปรแกรมที่ใช้งานนะครับ สังเกตดูในเครือจะมี WD โผล่มาด้วย Sandisk มาด้วยนะครับ ก็มีโปรแกรมให้ดาวน์โหลดเยอะเลย โปรแกรมตัวนี้เป็นโปรแกรมที่เอาไว้ใช้งานใน iOS เอาไว้ Backup ไฟล์ออกมาจาก iOS มาใส่ตัว Flash Drive ที่เป็น Lightning นั่นเองนะครับ อย่างตัวเนี้ยทางขวามือก็จะเห็น Download for iOS นะครับ เราข้ามเราจะดาวน์โหลด for PC นะครับ ก็จะมีโปรแกรมอยู่ 2 ตัว ตัวแรกคือ Private Access นะครับ ตัวนี้ก็มีตัวโปรแกรมบน Windows นะครับ ถัดมามาข้างล่างเลยครับ มาที่ Sandisk Security นะครับ เข้าใจว่าเป็นโปรแกรมของแต่ละค่ายสุดท้ายมารวมกัน ตัวนี้อาจจะเป็นของอีกค่ายหนึ่งนะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นของ Sandisk นะครับ ซึ่งปกติแล้วก็ควรจะดาวน์โหลดตัวไหนก็ได้นะครับ ผมจะสาธิตตัวแรกก่อนก็คือ Private Access ก็ดาวน์โหลดเลยครับ เขาก็จะเป็นโปรแกรมที่ดาวน์โหลดลงมา 10 เมกนะครับ อย่างตรงนี้นะ ผมรันเลยติดตั้งเลยครับ ติดตั้งเพื่อที่จะใช้งานนะครับ โอเค เขามีข้อความแจ้งนิดนึงเขาบอกว่าต้องเปิดบน Sandisk Flash Drive เท่านั้น ผมก็จะทำการ Copy ครับ Copy โปรแกรมเมื่อสักครู่ มาวางไว้ใน ตัวนี้เป็น USB Drive หรือ Thumb Drive ที่เป็นยี่ห้อ Sandisk นะครับ ตัวนี้คือดาวน์โหลดมาหมาดๆเลยนะ ผมจะลองดับเบิลคลิกดูอีกทีหนึ่ง เขาจะรู้ไหมว่าเป็น Flash Drive ของ ตัว Sandisk รู้จักครับ ผมก็ติดตั้งเลย เขารู้จักว่าเป็น Flash Drive เขาก็จะขึ้นเป็น Drive มาให้ WDPA ครับ โอเคมาแบบนี้ next แล้วก็ คลิกถูก agreement ใส่ password ครับ เป็น password อะไรก็ได้นะครับ ผมจะทดสอบด้วย password ง่ายๆ password Microsoft ใส่อะไรไปก็ได้นะครับ ผมใส่ตัวนี้ไป เนี่ยง่ายๆเลยนะครับ ผ่านไม่ผ่าน ไม่แน่ใจว่าติดตรงไหน โอเค ใส่ตัวนี้ไปอีกนี่นะครับ เขาบอกว่าอ๋อไม่ควรจะ เป็น password เดียวกัน ขีดขีด ใส่ประมาณนี้นะครับ โอเค ถือว่า password เราโอเคแล้วนะครับ แล้วก็ four way to protect your file เขาบอกว่าต้องเอาไฟล์มาใส่นะครับ drag drop ใส่ main screen ซึ่งจะ add ก็ได้จะ browse ไฟล์ก็ได้นะครับ ก็ next โอเค นี่แหละครับ ลักษณะการใช้งานนะครับ เดี๋ยวผมจะย่อลงนิดนึงให้เห็นว่านี่เป็นโปรแกรม แล้วด้านหลังครับ ลักษณะการใช้งานของเขาก็คือเขาจะมีโฟลเดอร์มาให้ มี private access vault ตัวนี้ เป็น Data ของเราที่จะผ่านการ encrypt นะครับ แล้วก็มีโฟลเดอร์นี้โผล่ขึ้นมาเป็น setting แล้วก็ โปรแกรมที่เราโหลดมาเมื่อสักครู่นะครับ แล้วก็มีโฟลเดอร์ที่ซ่อนอยู่ WDPA หลังจากนั้นพอโปรแกรมนี้ขึ้นมา คุณจะ browse ไฟล์ก็ได้ แล้วคุณจะบวกโฟลเดอร์ก็ได้ นะครับ ตัวนี้เป็นโฟลเดอร์อยู่ในคอมพิวเตอร์เราก็ได้ เอาง่ายสุดครับ เราก็ถ้าผมมีไฟล์พวกนี้ เป็นไฟล์สำคัญนะครับผมก็ใส่เข้าไปนะ เป็นพวกของ Microsoft นะครับ สมมุติว่าพวกนี้คือสำคัญหมดเลย เสร็จแล้ว สิ่งถัดไปคือเราจะเซฟครับ พวกนี้คือ เราจะ log off จากการเข้ารหัสตัวนี้นะครับ ผมจะกด เมนู มีแค่ log off กับ exit นะครับ log off โอเคนะครับ เรียบร้อย ถ้าไม่ใส่ password ก็จะอ่านไม่ได้ ถ้าใส่ password ล่ะ Enter เราก็จะเห็นไฟล์ แล้วสามารถที่จะ เปิด double click ได้ครับ double click ก็จะเห็นข้อมูลในไฟล์แบบนี้นะครับ เป็น Security Roadmap นะครับ ปิด ก็โอเค คราวนี้ เราสามารถเซฟออกมาได้ไหมเนี่ยนะครับ สามารถที่จะ Copy ออกไปวางได้นะครับ ตัวนี้เป็นคล้ายๆกับตัว Windows Explorer นั่นเอง สามารถ Copy ออกไปวางในโฟลเดอร์อื่นได้ ลองมาดูเมนูสักนิดหนึ่งประมาณนี้นะครับ View to Backup Restore ได้อีกชั้นหนึ่ง มี Option มีให้ตั้งค่าเล็กน้อย เกี่ยวกับ Password Expire ให้แจ้งเตือนนะครับ การเข้ารหัส โอเค ขอข้าม Log off ครับ แล้วถ้าเกิดว่าเราจะถอดล่ะ เราก็ปิดไปเลย โปรแกรมก็จะถูกปิดไป ปิดไปแล้วนะครับ สามารถจะ eject นะครับ โอเค เนี่ย ผมได้ USB drive ออกมาแล้วนะครับ เอาใหม่ครับ ผม เอา USB มาใช้งาน ผมก็จะเสียบเข้าไปเพื่อใช้งานนะครับ โอเค มาแล้ว จะมีไดร์โผล่ขึ้นมานะครับ ไดร์ที่ขึ้นมาก็จะเห็นเป็น ไดร์ตัวนี้โผล่ขึ้นมาใหม่ อันนี้นะครับ แล้ว Data เมื่อสักครู่ไฟล์เหล่านั้นไปอยู่ที่ไหน ปกติแล้ว มันจะไม่เจออยู่แล้วนะครับ พอเราเข้ามาไล่ดูก็จะไม่มี เนี่ยประมาณนี้เขาถูกกระจัดกระจายไปจนหาไม่เจอ นี่คือการเข้ารหัสนะครับ ไฟล์นี้ เป็นโปรแกรมครับ เวลาที่เราจะใช้งานก็ดับเบิลคลิกไฟล์นี้ เพื่อเปิดครับ เขาจะไปเอาข้อมูลมา แล้วมารวมกันถอดรหัสให้เรานะครับ ตอนนี้เปิดขึ้นมาแล้ว รอสักครู่ครับ ยังไม่ขึ้น ดับเบิลคลิกนะครับ ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว โอเค Don't show ตัวนี้ เขาจะขึ้นมาเป็นแบบนี้เลย นะครับ เพื่อปกป้องข้อมูลของเราเขาเข้ารหัสเรียบร้อยนะครับ ใส่ password เดิม passw0rd@1 นะครับ ที่ผมใส่ไป รอสักครู่นะครับ ตอนนี้เหมือนเขาอ่านข้อมูลอยู่โอเค อ่านเสร็จแล้วเขาก็จะมีข้อมูลอยู่ด้านล่างนะครับ ว่าการเข้ารหัสเป็นแบบ AES 128 บิตนะครับ ข้อมูลเท่าไหร่ยังไงบ้าง ไฟล์ตอนนี้ที่เก็บอยู่มีทั้งหมด 6 ไฟล์นะครับ สามารถที่จะ copy move to folder ก็ได้นะครับ นี่คือเราสามารถ access ได้ผ่านตัวโปรแกรมนี้ private access อยู่บน hard disk ก็ได้ ถ้าเป็น hard disk คุณก็เอาโปรแกรมนี้ไปลงเพื่อให้รู้สึกว่ามีความปลอดภัย โปรแกรมนี้จะเป็นโปรแกรมที่เอาไว้เข้ารหัสนะครับ เสร็จแล้วใช้งานเสร็จแล้วก็ log off โอเค แค่นี้จบแล้วนะครับ เรื่องโครงสร้างไฟล์ก็ปล่อยให้เขาอยู่แบบนี้ ไฟล์พวกนี้ห้ามลบนะครับ ก็จะมีโฟลเดอร์ 1 2 แล้วก็โฟลเดอร์ WDPA แล้วก็ไฟล์ตัว private access win ตัวนี้เป็นโปรแกรมในการเรียกใช้งานนั่นเองนะครับ คุณจะเอาไฟล์อย่างอื่นมาใส่โฟลเดอร์นี้ก็ได้นะครับ รวมๆกันไป แต่ว่าเวลาเรียกใช้งานก็คือโปรแกรมนี้นะครับ จะทำให้ข้อมูลของเราไม่เจอแน่ๆ ไม่มีคนเจอข้อมูลเราหรือถ้าเขาสังเกตเห็นโปรแกรมนี้ ก็จะต้องผ่านรหัสของคุณก่อน ปลอดภัยแน่นอนนะครับ นี่ก็เป็นโปรแกรมแรกนะครับ ถัดมาอีกโปรแกรมหนึ่ง ผมจะลองนะ ไม่แน่ใจว่าจะโอเคหรือเปล่านะครับ โปรแกรมนี้เป็น Sandisk Security ลักษณะการใช้งานก็คล้ายกัน แต่เขาบอกว่ารองรับ Portable Hard Disk ตัวที่เป็น SSD นะครับ SSD ยี่ห้อ Sandisk มาดูว่าเขาเป็นยังไงบ้าง ลองแตกไฟล์ดูก่อนว่าเขาเอาไว้ทำอะไร แล้วก็ใช้งานแบบไหน ผมจะอธิบายให้ฟังละเอียดนิดนึงเพื่อความเข้าใจนะครับ เป็นโปรแกรมเดียวนะ เพื่อให้สวยงามผมก็ขออนุญาตคัดออกมาข้างนอกเพื่อให้ดูสวยนะครับ เป็นโปรแกรมที่วางข้างๆกัน โอเค Sandisk Security นะครับ แล้วก็อีกโปรแกรมหนึ่งตัวนี้เป็น Private Access Win คนละหน้าตา ผมจะ Set up นะครับ เพื่อติดตั้ง จะมีหน้าตาตัวนี้ขึ้นมา Welcome to Sandisk Security นะครับ โอเค อ่านทำความเข้าใจข้อตกลง install นะครับ เขาจะถามว่าจะติดตั้งไหม ติดตั้งด้วย จริงๆ ไม่ค่อยอยากติดตั้งเลย แต่ถ้าเกิดติดตั้งแล้วใช้งานได้ดีก็ไม่เป็นไรครับ ติดตั้งครั้งเดียว โอเค มีหน้าตาแบบนี้มาให้ เป็นหน้าสุดท้ายของการติดตั้ง Finish ครับ เสร็จแล้ว หมายความว่าก็น่าจะมีโปรแกรมติดตั้งมาที่เครื่องเราครับเป็น Sandisk Security อยู่ใน Start Menu นะครับ จะมีโปรแกรมนี้โผล่ขึ้นมานะครับ Attach Support Sandisk Drive เขาบอกว่าให้เสียบ Sandisk Drive เอ๊ะ ผมมี Sandisk ที่เป็น USB ตัวด้านหลังนี่แหละครับ ผมไม่แน่ใจว่าทำไมเขาไม่เจอนะครับ ขออนุญาตปิด แล้วก็ขออนุญาตเสียบใหม่ ดูว่าเขาจะเจอหรือเปล่านะครับ โอเค attach a support Sandisk Drive ตอนนี้เสียบไปแล้วไม่เจอครับ หมายความว่าเขาไม่รองรับตัว Memory Card นะครับ ฉะนั้นตัว Memory Card ก็จะเหมาะกับการใช้งานตัว Private Access อย่างเดียวนะครับ ฉะนั้นท่านใดที่ซื้อ SanDisk USB Drive ก็จะต้องใช้งาน Private Access อย่างเดียวกับเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับ ก็ตามนี้ ถ้าเกิดว่าท่านใดที่ติดตั้งแล้วทำไม่ได้ คอมเมนต์เอาไว้ เดี๋ยวผมจะมาแนะนำเพิ่มเติมไว้ให้นะครับ ก็โอเคนะ ตัว Flash Drive SanDisk ใช้งานได้ดี ผมรู้สึกว่าเขาเร็วดีแล้วก็เล็กด้วยนะครับ เอามาเก็บ Data ของเราก็น่าจะสะดวกดี ถือว่าเอามาแนะนำนะครับ ท่านใดที่อยากได้ความปลอดภัยขั้นสูง เป็นไฟล์สำคัญ แนะนำว่าเข้ารหัสไว้ดีกว่านะครับ ไม่ต้องเปิดเผยข้อมูลให้ใคร หรือจะเป็นรูปเราก็แล้วแต่ เพราะว่าเวลาที่มันหายเนี่ย เขาสามารถเอาไปอ่านได้เลยนะครับ นี่ก็เป็นส่วนหนึ่งที่เป็นโปรแกรม เพื่อให้สามารถที่จะใช้งานได้ปกติ แล้วมีโฟลเดอร์ซ่อนอยู่นะครับ ถามว่าทำไมผมใช้ไอเดียนี้ผมไม่ใช้ BitLocker มันก็จะมีสาเหตุอยู่เล็กน้อย ความแตกต่างระหว่างโปรแกรมของ SanDisk กับ BitLocker นะครับ นี่คือสิ่งที่แตกต่างเล็กน้อยที่ผมอยากอธิบายนะครับ เวลาที่คุณต้องการให้ใช้งานทั่วไปได้ คุณก็ต้องเว้นพื้นที่ให้สามารถเก็บไฟล์ทั่วๆไปได้เช่นเดียวกัน ไฟล์หนังไฟล์เพลงอะไรพวกนี้ แต่ส่วนข้อมูลสำคัญก็จะต้องสร้างโฟลเดอร์ย่อยขึ้นมา ให้มันปะปนกันอยู่นี่แหละนะครับ เพื่อตบตาเพื่อให้มันดูเนียน ไฟล์บางไฟล์เป็นไฟล์ข้อมูล media พวกหนังเพลงก็ไม่ค่อยสำคัญไม่เป็นไร แต่ถ้าเป็นไฟล์ Data ของเราก็แนะนำว่าให้เปิดโปรแกรมหนึ่งแล้วเขาจะไปค้นหา Data ที่ปะปนกันอยู่นี่แหละ แล้วขึ้นมาสร้างช่องให้ไปเอาข้อมูลออกมาใช้งานได้แล้วก็เก็บได้ เปิดประตูให้ประมาณนั้น ส่วนข้อมูลจริงก็คิดว่าถูกเก็บในโฟลเดอร์เหล่านี้ครับเนี่ย Access Vault ก็เขาเข้ารหัสเป็นไฟล์ชนิดนี้นะครับ ไม่มีทางอ่านได้นะครับ ก็เอามาแนะนำประมาณนี้หวังว่าจะได้นำไปใช้ประโยชน์นะครับ แนะนำว่าปกป้องข้อมูลของเราสำคัญที่สุดนะครับ เพราะว่าบางอย่างเนี่ยมันเป็นมูลค่าแล้วบางอย่างมันเปรียบมูลค่าไม่ได้ก็มีนะครับ ก็เอาความรู้ดีๆ เอาวิธีดีๆมาฝากไว้ให้ ท่านใดที่มีคำแนะนำหรือต้องการอยากจะทราบอะไรก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยสำหรับคลิปนี้มาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ